นางจะตัดทรงนี้นะคะ โอ้ย คือบ่ตัดทรงน่ะ เป็นสาว บ่แม่นสาวนักเรียนต่ำตอ คือมึงเนี่ยโคมตอ
ทรงเด็กน้อย
ตัดออกมาแล้วก็หน้าตาก็สิเป็นนั่งนี่
ตาก็สิเปลี่ยนแบบนี้โลด
แต่แบบรู้สึกว่าอยากเข้าร้านผิดนะ
ผิดจังใด
เอ้า ตัดผมหญิงชายค่ะ
ก็ถูกเลย
ไม่ได้ตัดทรงผมกระเทยค่ะ
ก็หญิงชาย
ชาย หญิงตรงไหน ชายตรงไหน
กระเทยก็หญิงชาย
เออ ควบแล้ว
ก็แล้วถูกจะตาย
ตัดทรงอัน ทรงแม่ยาโม่น่ะนะ
ก็ทรงนี่ล่ะ
ทรงนี่เหรอ
เออ
กรีดอีกเหรอ
ก็กรีดตรงนี้
โอ้ย กรีดเนี่ยก็ต้องผ่าอีโต้นะ ต้องกรีดเขา
กรีดข้างหนึ่ง
สอง
บ้า ข้างเดียว มันกรีดข้างเดียว
มึงอย่านั่น สร้างเขาฮู้ สร้างเขาฮู้
กรีดทางมัน ทางมันแย่
เดี๋ยวเอาทรงตามใจช่างโลด เจ้าคิดว่ามันเหมาะกับหนังหน้านางแหละ เจ้าก็จัดโลด บ่ต้องตามใจนาง อันนี้ทรงตามใจช่างไปโลด เฮ้ย เขาผิดร้านเลยเด้ เขาตัดแต่หญิงกับชาย บ่ได้ตัดกระเทย เสียใจแล้วนะเฒ่า จะมืดๆหน่อยนะ
คือบ่
คือ
คือกันไหม
คือ
เป๊ะเลยเนาะ คุณนึกว่าเลข 11 นะเนี่ย
โอ้ย หมาเฒ่า
นั่น โอ้
เลข 11 เนี่ยมันหมาน้อยเด้อ มึงน่ะมันหมาเฒ่า 91 มึงนั่น ยิ้มดู ยิ้มคือมันเด้อ เฮ้ย มึงต้องเอาขี้หีหม้อมาทาให้มันค่ำๆ เขาก็นี่
ยังบ่ดำอยู่บ่
<laughs> ดำแต่คอน่ะ มึงมันลอยไง เออ
เปลือง
ตัดแล้วแล้วก็ไดมันให้ไอ้ปอมได ไอ้ปองไดผมให้
แล้วก็ไดงุ้มให้ข้อยเด้อ
มึงคือบ่ ผมมึงมันหยิก กูว่ามึงยืดถาวรเลยเป็นหยัง
พวกกูอยากไดงุ้มอ่ะพ่อ
ได้งุ้มเอากระซุ่มซะมางุ้มเอา ก็เอากระโปรงมางุ้มเอา
แล้วก็เอาปลาร้านี่
คันซั่นล่ะคือบ่เฮ็ดไอ้ทรงเจมาวอะเนาะ เธอคือบ่เฮ็ดทรงเจมาวน่ะ
บ่ แต่แล้วก็สิได้ปลาร้า
นางมานางก็ลัดคิวแล้วนะคะ ผู้ชายน้อยถ่าอยู่หลังบ้าน บ่นางลัดคิวเอาโลด เขาก็เห็นใจในความแก่ของนาง เขาก็ เออ ตัดก่อนโลด เจ้าเฒ่าแล้วเนาะ เจ้าสิมาใจขาดอยู่ในร้านเพิ่น <laughs> เชิญค่ะ กระเทยเฒ่าขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นเขียง ตัดคอ ขึ้นเขียงตัดคอ
อันนี้
กระเป๋าเงินล้านนะกระโปรงไว้ในท่อน
แบบเอาแบบมาเบิ่งดิ
มันมีไผเอาดอก น่ะ ว่ามีเงินมีเงินให้เราอยู่ว่ามาตัดผมนี่นะ
คุณมากับเอื้อยสักอย่าง
โอ้ โอ้ ยถ้าบอกไปจะให้กูพามาตัดไปอีภาคมึง
มา
นับตั้งแต่ค้าขายแม่หมอแปลก มันโพ
มันกรีดข้างหนึ่งนะ
แม่มันกี่ครั้งเดียว
กรีดข้างนี้
ตัดเอาแต่เส้นงอกออกก็เดียวว่า
ข้างนี้
กี่ครั้งว่า
บอกข้างนี้มันอะไรก็ได้ มันกรีดข้างนี้บอกคือต้องข้างนี้
โอ้ยฮัดเขาแน่นๆในเด้ออันนี้นะอันเข้านั่งนี่เนาะฮัดเขาแน่นๆให้ข่อยแน่ขึ้นเด้อ ตุ้ม
อ๋อจะขาดพลาสติก
ขาก็บ่พิษดอกขากระเทยนะ มันตายไปโลด เกะกะตุ่มหูหนาวออกแน่
มันไม่ได้เกะกะกับสิ่ง
บวชรอบสอง สาวสิบวชรอบสอง
ส่งเจ้าอาวาสไปรถนะ <laughs> แล้วเราก็ไล่เขาวัดโลดนี่
อย่าไปว่า
คิวกับโกนน้ำบ่
ใต้โคงอย่างนี้
โกนคิวน้ำบ่
โกนน้ำพร้อมคิ้วกะ
โกนคิ้วด้วย
ไม่จัดเด้อ
นี่มันหอนแท้ เออสูบบุหรี่
แม่นบ่
ย่างไป
ฮะ 40
เขากินยังวะ ห่วยรับแล้วบอกแม่ไง
รับ
อยากลาบละ
<laughs> เฮ็ดที่อันต้องดื้อปกใส่หัวนั่งนี่เด้อคันนั่งหลับ
อยากลาบเลย
โอ้ยคงบ่ถื
แต่ งานเนาะ
อหมอนถือผ้าห่มมาซะครับอยากมารับหาตัดผมปานนี้ อาตมานะโยม ก็คือเลยได้
กำลังเปลี่ยนโครงหน้ากำลังเปลี่ยนเลย
เออโครงหน้ากำลังเปลี่ยน
ยังไม่เสร็จค่ะ
เอาเบ้าตาออกนะ
เบ้าตายังไม่เปลี่ยนค่ะ กลับเมื่อก่อน
สูตรน้อยกินแกงหน่อไม้เลยเด้อแกงโลดนะ
มันนี่คือสิถือใจเนาะ
สูแกงหน่อไม้
คือสิถือใจแต่ว่า
อืม
ถึกเจ็ดแต่ว่าจุ
จักหน่อยมื้อวะ
ไม่ได้เป็นร้านประจำซะเปล่า
จักเด้บ่ตัด
ไปร้านนั้นก็บ่ได้ตัดไปนั่งถ่ายจะโดนหนึ่ง
นั่นเลย
เสียใจค่ะ
ร้านพระครู
ร้านพอแจะ
จะไปใส่ไปสั่นซะเห็นแต่อัน
ช่างไม่อยู่ค่ะ
ปากมันคือมีแต่ยังวะ ยับเข้ามามันทันแดดนะเฮ้ย
ไปดูตอนเสร็จมันแค่จะสวยไหม
ก็สวยไง แน่คาถาบอก
มาตัด
ตัดใหม่ อยู่กับบ้านเธอวะ
คอมก็บ่สิเถื่อเนาะจะมามันจะมามาหมดเลย
<laughs> มามือละ3เทื่อก็ได้นะครับ
เอาวันเสร็จ
คือหรือบอก
อ่าฮะ
กรีดอีกแล้ว
อืม
สิเลิศนะคะ ไม่กรีดอีก
อะไรน้ำบ่อยอาบกรีดบ่เข้า
กรีดไปได้ <laughs> โอ้นั่น
หัวบ่ซะ แล้วกรีดแบบใด
มีกงมีกรีดดิโอ้ย
ข้อยก็สิกรีด
มาตัดขนาดถ้ากรีด ลูกค้าล่อลายเลยเบิ่งใน
เรากรีดแป๊บเดียวเอง
เธอมาต้องวุ่นวายแล้วหิวข้าวแล้วนี่ อยากน้ำอีเถากับพ่อโพดแค่นี้
บ่ยากนะมันกรีดบ่เข้า หนังเหนียว นั่นแหละเขา
เขาไปกรีดหนัง
กรีดบ่เข้าหัวบ่เคยสระน้ำบ่อาบแหล้ว
เว้าปากแปะเว้าเป็น
เอาแล้ว
มีกันยาสีดกันยุงให้อีกเนาะดีดีป่ะ
กันอยู่
กันเทปน้ำบ่หั่นนะ โอ้ยมีสิทธิ์กัน
กำลังจะ
มีสีเทปมัดน้ำพร้อมนะ
โอ้โห คุ้มอยู่ที่เจ้านี่เขาว่า
บริการดี
ทำเย็บใหม่อีก โอ้โห
เทปเฮาเหือดเข้าบ่ได้
บ้าเดียว
มีการขาเขาให้
น้ำผมบ่า
ไปเข้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำอยู่ในเฮือนบ่เฮ้ย
หลัง
ฮะ แม่มันก็เดือดไปอยู่บ่
เนียบมากเลย
ตัวนี้เดือดเดือด
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เลย ผมมานาเลย
มันเห็น
บ่ชัดอีกนางว่าโอ้ย
โอ้ตัดกิกบ่แต่เก่า
กิ
บอกเขาเลยนะตรงนี้
กิกนั่นนี่อยู่บ่
เฮ้ยนอนนี่แล้วนางอ่ะ
ก็ต้อง ราคากวางโพด
บอกคือว่าเห็นผมยาวแต่เก่า
ว่าจะส่ง
ผมยาวนางไปเป็นม้ามีแท้บางแม่เสียนี่ดิ
แล้วว่า
เดี๋ยวเลยอยากตัด
มันบาจำนะคะ
แล้วก็ตัดมาเลย
เลยเห็ดช่องซะบ่
นางบวชนำแม่
บวชร้องหันแล้วบ่ ตะกี้ผมมันยาวหั่นแหละ
นางบวชนำแม่เท่าเดียวแล้วนางก็เป็นบ้ามีแท้เลยนี่
มันนี่แหละมันเบาบ่จัก มันแม่มันเบาหัวบ่หัน
<laughs> แล้วคนก็ย่องนางลายว่านางงามนางก็เลยเห็นทรงนี้
มันเบาแล้วนะ
นางผัดมักย่องแน่เด้ ภาษีเอาผัวเดือน6นี่มันสิยาวท่านกับไอ้เก้าผมบ่ ใส่อันเก้าปลอมเอา
เข้าไปที่นี่ละสี่
เอาเข้าแบบนี้เลยเหรอ
เออ
ไก่เดือนหกจังมายืด
<laughs>
<laughs> ไก่เดือนหกจังมายืดมาได้นะสาว
นางว่าสิอิหยังเกาะได้อิหยังเกาะ
เออ
ว้าวต้องเลยกะเท
ให้ไอ้ปองได้อิหยังให้เกาะ
แต่ง
ได้คุ้ม
<laughs> ได้ยืดได้หนีบ
โอ้เที่ยว
นางผม
มั่นใจ
ของผมแก้วไง
เอามาให้นะ ไอ้น้องเขาพออีโบนี่แล้วในจำปานะ
มันเป็นงานที่หยังเพิ่นบ่ให้เขาหยุดกันได้จักเทื่อ
น้องมันยังคิดถึง
เอานางมักกัน
<laughs>
นางมักกันซีน ถ้างอนน่ะเด่นเด่นอีห่ามึงขี้กากนั่น เลียวอยู่พี่ก็เห็น
ยังสิมีบ่ฉีดยาเข้าไปเมื่อกี้
แล้วเลิกขึ้นเอง เลยตัดมัน
เมื่อนี่แวะซื้อในเด้อซีมานะ
สิมาว่าซั่น
มีแต่ว่ามันบ่เด่น
กี่กาที่ซิวที่
กูอยู่ผู้เดียวทั้งงอนนี่กูเห็นเด่นเด่น
ว่าแต่ว่าสิวบ่แม่น
บ่นะคะ เอกอัครราชทูต ประจำงอน
ใช่เพิ่นรับแล้ว
โอ
รับแล้ว
เค
<laughs>
ตายโพดหมู่ก็ได้
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
งามแล้ว
หัวสูง
บ่ได้ผัวให้มันฮู้ไป
ให้มันหูไป
บัดนี้ ท่านได้ผัวก่อนเดือน6นี่มาสมนาคุณสร้างโลด
เออ ผัวจั่งใด ขนาดงัวยังเห็นอยู่ฝั่งหนึ่ง
<laughs>
งัวก็เห็นอยู่ทิศหนึ่งว่าอยู่ทิศหนึ่งเห็นอยู่ทิศหนึ่งผัวนี่ก็ห่วย
โอ้ยหิวข้าวเด้บัดนี้
หิวก็หิว
มันยากได้กินได้คันเมื่อไหร่สิมาเฮ็ดน่ะมื้อใหม่จังมาเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดหยัง
ป่าอันนั้นแหละ
ลงมาถ่าย
ไอ้หากินแล้วมันสำเร็จ โลด
มันร้อง
โอ้ยพอแล้วเฒ่ามันงามแล้วหัวมึงเบี้ยว
ทำกันใช่ไหม หัวขางมันแบบ
ไปเกาหลีซะกันอย่างนี้
เออ หัวมึงมันเบี้ยว เฮ้ย
เบอร์เดียวได้เปิดถึงกับ
ครอบแม่บอกให้นอนตะแคงนอนตะแคงมันจะนอนไง หัวกับเป้มแบบนี้ มันบ่งอน
โอเค
เป็นอะไรล่ะ
Thank you
พึงพอใจจ่ายตังค่ะ
เท่าไหร่คะ
1,000ไม่ต้องทอน
50 บาท
30 บาท
เอาคือถือแถะมาตัดแห่งแต่กระเทยผัด30 บาท
50
เออ50
ข้อยก็ตกใจเบิด
Thank you ขอบคุณค่
มันตัดยากแน่เนาะเฮ้ย
โอเคตกใจ
ะ
มาเลย
เลิศบ่พี่น้องคะ สวยบ่ มีกงมีกีดนะคะ
ไม่ได
สวยอ้ยากยังยันได้ก่อนเดือน 6อยู่ผัวนี่
ต้องสวยค่ะ
ไปเมื่อ
ไป
ไว้